ครูเอ้หมออักษรมี 5 คุณสมบัติที่ควรมีถ้าอยากเป็นนักแปลมาฝากกันค่ะ เราลองไปดูกันเลยนะคะ ข้อ 1 นะคะ ต้องมีใจรักในการแปลค่ะ คนที่อยากเป็นนักแปลหรือว่าอยากทำงานด้านภาษาเนี่ยนะคะ จะต้องมีใจรักในด้านการแปลค่ะ แล้วก็ชื่นชอบงานที่เกี่ยวข้องกับตัวอักษรนะคะ เพราะว่าการทำงานส่วนใหญ่อะค่ะ จะเป็นการทำงานที่หน้าคอมพิวเตอร์ หรือว่าอยู่กับเอกสารเป็นส่วนใหญ่เลยค่ะ อาจจะไม่ค่อยได้พบเจอคนมากนักนะคะ หรือว่าถ้าจะได้เจอเนี่ยก็อาจจะเป็นการประชุมออนไลน์ที่ได้เห็นหน้ากันผ่านคอมพิวเตอร์ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดใครที่ชอบงานออกสังคมมากๆ หรือว่าไม่ชอบงานที่ต้องทำคนเดียวเท่าไหร่อะค่ะ ที่ไม่ค่อยได้คุยกับใคร ก็อาจจะไม่ชอบงานแปลก็ได้ค่ะ แต่ถ้าคนที่มีใจรักในงานแปลนะคะ แล้วก็เป็นคนชอบความสงบ น่าจะมีความสุขที่จะได้นั่งแปลงานเงียบๆคนเดียวค่ะ แล้วงานแปลเนี่ยนะคะ ก็ยังสามารถทำงานที่ไหนก็ได้ค่ะ ขอให้มีคอมพิวเตอร์เพียงแค่เครื่องเดียวก็พอแล้วค่ะ ข้อ 2 นะคะ ทักษะทางภาษาค่ะ แน่นอนว่าคนที่จะมาเป็นนักแปลนะคะ จะต้องมีความรู้ความเข้าใจในภาษาต้นทางและปลายทางเป็นอย่างดีค่ะ โดยจะต้องมีความรู้ความเข้าใจในภาษาต้นฉบับ แล้วก็สามารถถ่ายทอดความหมายออกมาในภาษาปลายทางได้อย่างถูกต้องนะคะ ตามสไตล์ของต้นฉบับได้อย่างเป็นธรรมชาติด้วยค่ะ ในการแปลนะคะก็จะมีประเภทของเนื้อหาหลากหลายรูปแบบเลยค่ะ เช่นถ้าเกิดว่าเป็นงานแปลทางด้านการตลาดหรือ Marketing นะคะ ก็จะต้องมีสไตล์การแปลที่ดึงดูดความสนใจ และมีภาษาที่สละสลวยเหมาะกับบริบท และก็ถ่ายทอดสำนวนมาเป็นภาษาปลายทางได้อย่างถูกต้องเหมาะสมด้วยค่ะ ส่วนใหญ่บริษัทต่างๆนะคะ ก็อาจจะไม่ได้จำกัดว่านักแปลเนี่ยจะต้องจบทางด้านภาษามาเท่านั้นนะคะ แต่ก็มักจะต้องมีการทดสอบก่อนค่ะ ถึงจะรับเข้าเป็นนักแปลได้ โดยบททดสอบนี้นะคะ ก็จะวัดความสามารถทางด้านภาษาของผู้สมัครก่อนค่ะ ว่าแปลได้ถูกต้องแม่นยำแค่ไหนนะคะ แล้วนอกจากนี้เงินเดือนนะคะ หรือเรทการแปลที่ได้รับก็จะแปรผันตามประสบการณ์ของนักแปลด้วยค่ะ ถ้านักแปลคนไหนนะคะที่มีประสบการณ์มาก ก็จะมีรายได้ที่มากขึ้นตามไปด้วยค่ะ ข้อ 3 นะคะ ทักษะทางด้านคอมพิวเตอร์ค่ะ งานแปลทั่วไปหรือว่างานแปลสายเทศานุวัตรหรือ localization นะคะ จะต้องทำงานโดยใช้คอมพิวเตอร์เป็นพื้นฐานเลยค่ะ โดยที่ขั้นพื้นฐานที่สุดนะคะ อาจจะใช้โปรแกรม Microsoft Office นะคะ เช่น Microsoft Word หรือ Microsoft Excel ค่ะ โดยจะช่วยในการแปลในการพิมพ์ หรือว่าตรวจการสะกดคำนะคะ ส่วนถ้าเป็นงานสาย localization นะคะ นักแปลเนี่ยอาจจะต้องมีพื้นฐานทางด้านคอมพิวเตอร์ที่สูงขึ้นมาอีกหน่อยค่ะ คือจะต้องรู้จักวิธีใช้เครื่องมือช่วยแปลค่ะ หรือ CAT Tools นะคะ ซึ่งย่อมาจาก Computer Assisted Translation Tools ค่ะ เช่นโปรแกรม Trados Studio นะคะ MemSource นะคะ นอกจากนี้บริษัทแปลนะคะ ก็อาจจะสามารถสร้างเครื่องมือช่วยแปลของตัวเองขึ้นมาก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นพื้นฐานทางด้านคอมพิวเตอร์นะคะ จึงมีความสำคัญที่จะช่วยให้นักแปล ได้ใช้เครื่องมือช่วยแปลได้อย่างคล่องแคล่ว และทำให้ทำงานได้รวดเร็วขึ้น และมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นได้ด้วยค่ะ ข้อ 4 นะคะ ความรู้ในเรื่องที่แปลค่ะ การที่เราจะแปลเนื้อหาอย่างใดอย่างหนึ่งได้อย่างถูกต้องนะคะ นักแปลจะต้องจำเป็นที่จะมีความรู้ความเข้าใจในเนื้อหาที่แปลด้วยค่ะ เพื่อที่จะแปลเนื้อหานั้นได้อย่างถูกต้องตามต้นฉบับนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราต้องแปลแอปพลิเคชันใดแอปพลิเคชันหนึ่งนะคะ เราก็ต้องมีความรู้ในแอปพลิเคชันนั้นค่ะ ว่าใช้ยังไงนะคะ เราอาจจะต้องลองใช้ดูก่อนว่าแต่ละฟีเจอร์นะคะ มีฟังก์ชันการทำงานยังไงบ้าง เพื่อที่เวลาเราแปลแล้วเนี่ยผู้ใช้จะได้ใช้งานได้อย่างถูกต้องค่ะ หรือว่าถ้าเป็นเนื้อหาทางด้านการแพทย์นะคะ ถ้านักแปลมีความรู้หรือว่าเป็นแพทย์อยู่แล้วนะคะ ก็จะมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องนั้นๆ แล้วก็ถ่ายทอดเนื้อหาตามต้นฉบับออกมาได้อย่างถูกต้องค่ะ ถ้านักแปลไม่มีความรู้ในเรื่องที่แปลนะคะ ก็จะต้องทำการค้นคว้าหาความรู้เกี่ยวกับสิ่งที่แปลก่อนค่ะ เพื่อที่จะได้แปลออกมาได้อย่างมีคุณภาพมากที่สุดค่ะ ข้อ 5 นะคะ ความรับผิดชอบค่ะ คุณสมบัติสุดท้ายที่มีความสำคัญมากนะคะ คือความรับผิดชอบค่ะ เวลาที่นักแปลได้รับงานมานะคะ ก็มักจะมีกำหนดส่งงานแปลที่แน่นอนค่ะ ซึ่งข้อกำหนดส่งนี้นะคะ ก็จะมีความสำคัญมากสำหรับลูกค้าค่ะ เพราะว่าลูกค้านะคะจำเป็นจะต้องเอางานนี้ไปใช้ตามเวลาที่กำหนดค่ะ นักแปลจึงจำเป็นจะต้องมีการวางแผนนะคะ และบริหารจัดการเวลาให้ดี เพื่อจะได้ส่งงานแปลได้ตรงตามกำหนดค่ะ ถ้าเกิดเรามีการส่งงานแปลล่าช้านะคะ เราอาจจะถูกปรับจากลูกค้า แล้วก็จะส่งผลต่อประสิทธิภาพการทำงาน แล้วก็ความน่าเชื่อถือของนักแปล แล้วก็บริษัทแปลด้วยค่ะ พร้อมกับอาจส่งความเสียหายให้กับบริษัทของลูกค้าเราได้ด้วยนะคะ ข้อนี้จึงมีความสำคัญมากค่ะสำหรับคุณสมบัติของนักแปลค่ะ จบกันไปแล้วนะคะกับ 5 คุณสมบัติที่ควรมีค่ะ ถ้าอยากเป็นนักแปล ใครที่สนใจอยากจะเริ่มต้นอาชีพสายนักแปลนะคะ เราลองเช็คตัวเองดูค่ะว่ามีคุณสมบัติตามนี้หรือเปล่านะคะ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ครูเอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ